ดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ มา หายแล้วเมื่อกี้มันแบบ ตุ้ม โกโก้คันเฉยๆ แต่ลง summer กันต่อเดี๋ยวขอดูเหรียญก่อนเหรียญมีเท่าไหร่ เหรียญ summer มีเก้าจริงๆมีประมาณห้าสิบไปแหละใช้ไปหมดละกับการสุ่ม
แปดสิบสี่โล
รีโล
ไม่ออก
อ่า ดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเมื่อกี้เมื่อกี้เน็ตไม่ค่อยดีครับทุกคน
ไม่ใช่ไม่ใช่มันบิด
ไม่ได้บิดครับเมื่อกี้อุบัติเหตุ มันเรียกอุบัติเหตุแล้วเนี่ย
มันบิด
เมื่อกี้มันเน็ตไม่ดีเป็นไรไม่รู้เออ
มันบิดมันบิดอย่าไปเชื่อมัน
โหไม่มีใครบิดหรอใครจะไปบิดคนดูล่ะ
มันนั่นแหละ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนไอ้โรซัมเมอร์มาใหม่นะครับเมื่อกี้ มันหลุดเน็ตเป็นไรไม่รู้พอปิดไลฟ์ปุ๊บเน็ตมาปั๊บเอ้ยโคตรงง
บอกแล้วมันขี้โม้มันบิด
งงจริงๆ เอาเอาเอา มีอาการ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 
อ๋อเดอะบอย
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่าปิงเท่าไหร่
ติ๊กต็อก ติ๊กต็อกอยู่ไหมครับ TikTok อยู่อย่างนี้
เออครับมัน
โหล TikTok ping อ่ะไม่เยอะหรอกแต่มันจะ
กระตุก
ไม่กระตุก ping ping คือค้าง อะไรอ่ะ เล่นด้วยครับมาเลยครับใครอยากเล่นด้วย add เพิ่มมาเลยครับใส่มือล่างครับเฮ้ยลืมว่าจะไปทำลิงก์อยู่ไม่เป็นไร add มาครับ จะไปดูลิงก์อันนี้เหลืออะไรเนี่ย เหลืออีก ห้าสิบสามก็ได้ละ วันนี้ตั้งเป้านะครับสองพันนะทุกคนผมผมอยากได้
ทำไมพี่มาช้าจังเลย
มันมาช้ามานานละ
มาช้าเลยครับ
ลงไปรอบนึง
ไม่ไม่ไม่ได้มาช้าป่านนี้ไม่ได้มาช้าครับ จริงๆผมมานู่นแล้วสิบโมงแล้วอันนี้แบบ คือเมื่อกี้เน็ตเน็ตมันดับไอ้เน็ตไอ้เน็ตมันหมุนแล้วลองขึ้นแล้วลงใหม่เฉยๆ แล้วตอนนี้ก็ยัง พอกลับมาไลฟ์ก็ ยังเป็นอยู่ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรสงสัยแบบ
ชิบหาย
อืมเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เฮ้ยหรือว่าจริงเนี่ยเวลาไลฟ์เน็ต ping เลยเนี่ย ไลฟ์ก็คือ ping
ใช่ใช่เกะกะเอาไปไว้ในที่นอนมันมันชอบนอนก่อน
ฮัลโหลเน็ตมามาหรือยังครับเน็ตมาหรือยังครับ สงสัยต้องให้คนดูแบกจริงๆแล้ว ผมแค่นอนเฉยๆอย่างเงี้ยให้คนดูแบก ดีไหม
อันนี้คืออะไรวะไหม
ฮัลโหลฮัลโหล มาแล้วแหละมาแล้วแหละเน็ตผมแปดร้อยแล้วเนี่ย โอเคละ แปดร้อยก็เล่นได้ อืม จริงๆแค่แปดร้อยผมก็เล่นได้ละ
เพราะว่าโค้ด มันก็ถูกนะ ทำไมกูใส่คนไม่ได้
มันจริงมันลิงก์ช่องยูทูบอ่ะ ของเราที่ต้องติดตามอ่ะพวกพุตตี้อ่ะ
อืม
หรอ
ฮัลโหลเน็ตผมมายัง พี่ผมสุ่มได้ห้าดาวตัวใหม่ยังครับ ได้ราคาได้แล้วครับนี่ไงเดี๋ยวให้ดูเลยห้าดาวที่ผมได้มานะครับ ก็ไม่ค่อยเยอะหรอกสี่ตัวเองมั้ง นี่ มีโทจิ
ตัว
มีโทจิมียามิ
เตอร์มันมี
สตาร์ค แล้วก็ เออ นะครับ
มีโอกาสนะเตอร์โอกาส
หลายยังหลายหลายราคาหลายราคา
สุ่มตู้ไงโอกาสออกอะไรวะ
เอาอะไร
เออออตายอะไรตัว
ยามิกับโทจิ
โอ้
เก่งกว่ากัน
สุ่มในตู้เพื่อเอา All Star
มันมีนะ
ลงดีเกินอ่ะถ้าได้อ่ะ
ไอ้เหี้ยตู้ดีเตอร์ตู้ดี
รีอะไรศูนย์วิอยู่เลยนี่
เออ นานจังอ่ะ
<laughs>
เฮ้ย
โค้ดด้านล่างมีด้วยเหรอครับมีเดี๋ยวใส่ให้ดูพร้อมใส่โค้ดด้านล่างนี้
คนไหน
นี่เหรอตัว
หาคนลงไอออสอง
ไม่ต้องก็
โอ้โหไอ้เหี้ย
ไหนเอาเลยเท้าสอง
ลูกกระจอก
ในฟอร์มใส่โค้ดดิ
คนไหน
โค้ดด้านล่างเนี่ย
ล่างไหน
มาดูเดมาดูเด
ไอ้เหี้ยเน็ตบ้านไอเตอร์แดกกูแล้ว
เปิดตัว ตัวใหม่แล้ว
อืม
ฮะ
ซัมเมอร์จบเมื่อไหร่ครับไม่รู้ครับซัมเมอร์ น่าจะจบภายในวันนี้ครับ
ฮะ
ไหนไหมไหมต้องใส่โค้ดด้านล่างอ่ะ
อย่าไปใส่อย่าไปใส่มันขี้มก
ไหมลองใส่โค้ดด้านล่างครับ นี่โค้ดด้านล่างไง
ล่าง
อืมไหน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 คนเนี้ยคนเนี้ย T H A N เนี่ยลองใส่ดิ
ไม่คือมันบอกให้กูไป subscribe เหรอ
เออติดตามรอนานอยู่
เข้ามา
ใช่แล้วนี่
ใส่ได้ไหม
ตัวพิมพ์ใหญ่
ไม่พิมพ์เล็กก็ได้ใส่พิมพ์เล็กก็ได้
ไม่รู้เปล่า ไม่ก๊อปมาเองไม่รู้
ติดตามยังไงวะต้องไปติดตามทางไหน
ไม่รู้อ่ะ
มันมีคลิปสอนแบบไปดูช่องฟุตตี้อ่ะ
มันตามได้เหรอ
ยามิกับโทจิตัวไหนเก่งกว่ากันครับ
ต้องติดตามด้วยเหรอวะ
โหยามิโทจิ
ตัวไหมตัวไหนดี อยากได้ All Star เพิ่มอ่ะ
สุ่มเลยก็สุ่มดิ
เอเลนกับทั้งกู
เก็บไว้เก็บไว้ก่อนไหมมัน
All Star ละ
ให้เจ้าของ
ไปเอาตัวใหม่อ่ะ
ช่อง โคตรแก
เอางี้ดีไหม
ก็ได้อืม
ไม่อ่ะ
ตัวโหดอ่ะ ทั้งไม่ใช่ทั้งดิดเลยนะโทจิกับยามิใครโหดกว่า
กูอยากรู้อ่ะ
ผมยังไม่ได้อัพเลยผมว่าน่าจะยามิน่าจะโหดกว่า เน็ตดีอะไร นี่มันขาดแค่สองอันนี้ไง
เอาละคลิปวันนี้กูเวอร์เนี่ย
เออ ขาดนิดเดียวเอง
นิดเดียวเอง
มันนิดเดียวไง
ไอ้พวกไม่ชอบลงเนี่ยพวกไม่ชอบลงไอ้มีนี่อยู่ไม่ใช้วะ
เนี่ยเนี่ยคุณคุณอย่าไปรีบคุณอย่าไปรีบ
เอาเรื่องหาเนี่ย
คุณอย่ารีบ
เออกูไปเจอเรื่องตลกมา
อะไร
พี่เขาไปเล่นไอ้อะไรนะ
ตัวไรเข้าตู้ครับ
ตัวอะไรเข้าตู้ครับเดี๋ยวไปดูมามา
ไปนั่งเทรดหุ้นของ ไอ คิว Option มั้งเป็นโบรกเกอร์เทรดเถื่อน
อ่า มี
นี้พี่เขาเติมตังค์ไว้
ตาเหี่ยวกับ
สามพัน
โคโจ
เรดลงที่ไหนครับพี่
ประมาณร้อยเหรียญ
อืม
เขาก็เล่นแบบ
อืม
อินเลย
อืมเอา
ได้มาสองหมื่นกว่า
raid
แบบ
raid ลงที่ไหนครับ raid
ของอีโวยามิลงไหน
raid คือไหนครับ raid raid คือดันเหรอ
ครับ พาไปดูหน่อย
ถ้าดันคือนี้นะครับดันอยู่ตรง infinite นะครับนี่นี่มันเปลี่ยนที่นะครับมันเอา tower มาแทน ไทยนะครับนี่ ของอีโบยามิตรงไหนครับพาไปดูเอาได้ได้ว่าจะทำคลิปอยู่นะครับปิดไลฟ์
โอ้ย
อืมขี้โม้ไอ้สัส
ตัวนี้ขี้เกียจ
นี่ครับยามิเราใช้ นี่ครับดูพาไปดูสองอันนี้นะนี่เป็น
ขี้โม้
เอ็ม บี ซี เอต้านะทุกคนตามมาเลย จะอยู่ตรงโซนนี้มันคือโซนอะไรเนี่ย เอาเนี่ยตรงนี้
มึงรู้ป่ะใช้เวลาทำตังค์
มันจะอยู่ด้านหลังนะ
ห้าวันใช้เวลาทำตังค์
นี่
สองหมื่น
ตรงนี้กดคุยนะ ถ้าใครเน็ตดีจะกดทีเดียวได้นะผมต้องรอเน็ตก่อนแป๊บนึงนะครับ ตรงนี้คุยไปครับ
ไอ้เหี้ยวันที่เจ็ดกูได้รีโหลดยี่สิบห้าอัน
อะไรนะ
ไม่เราไม่ใช่ เอ พี อ่ะ ยู เอ พี อ่ะจะเดาทำไมวะ สามวัน
โอ้ย มันไม่มี ทุกคนที่ตกยังอยู่ไหมครับไอ้ที่ตกยังอยู่ไหมครับ ที่ตกไปอีกแล้ว
ไอ้มีโอไม่ได้เหรอ
ฮะ
โอได้
ที่ตกไปอีกแล้วนะครับที่ตกไปอีกแล้ว
ตัวไรมา
ตัวอะไรมาโอ้โหมี โคโจกับ มีฮอกครับ มาทุกคนเรามาลงซัมเมอร์ดีกว่า ใครที่อยากได้เอ่อฮอกก็ได้นะครับ มาลงได้นะครับ
มากูไป ไม่เอาโทรศัพท์เราละ
นั่นโทรศัพท์อ่ะ ในทุกคนผมเหลือครับสองตัวเท่านั้นเอง ผมจะผมจะได้ต้นไม้ละ อ่ะผมผมรอก่อน
แล้วก็จะพอเราเลิกเล่นแล้วก็ไปเล่นมือถือไป
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ
จี เอ หรือ เอ วี ด้วย
มา ทุกคนผมผมขอเข้าก่อนนะทุกคน ขอเข้าก่อนนะทุกคน ถ้ามันกระตุก ก็ต้อง
ออก
เป็นเรื่องปกติ มา ผมเข้ามาแล้วทุกคนเข้ามาเลยนะ ผมไม่รู้ว่าใครเข้าไปใครได้บ้าง
มันสมสมใหญ่เลย
อืมไม่ไหว
โปรเยอร์
ไม่ไหว pro player pro player เน็ต ping อยู่เลยบอก pro player อะไร อุ้ย เอาสิบห้า
อาสมาโปรแม็ก เฮ้ยราคาถูกอยู่นะเตอร์
ซัมเมอร์
ซัมเมอร์ใช่ครับลงซัมเมอร์ครับขอร้องขอร้องผมขอเล่นด้วยนะพี่
ผมขอเล่นด้วยนะ
เตอร์ราคาถูกกว่าเรื่องเลยวะ
พี่ถ้าพี่ไม่ให้เล่นก็ได้ครับ
<laughs> นะ เท่าไหร่สองแสน เดี๋ยวกลับมาโอเคครับ
เดี๋ยวผมกลับมา
ใครไม่ทันรอรอบหน้านะอืมเนี่ยนี่ผมดีเลยนะคนห้าร้อยละผมพร้อมแบก หนึ่งเลน
รอแป๊บพี่
ไม่ทันแล้วครับผมกดแล้วไปแล้ว ใครไม่ทันรอรอบหน้านะครับ สามรอบรีทีมนะทุกคนไม่ต้องห่วง
เตอร์มึงไม่เชื่อใช่ไหมว่ากูได้คาที
ไม่เชื่อ
เฮ้ย
เอาละเอาละ
รถเป็ดหานั่นน่ะ
เอาละ
กาบกากอ่ะ เออกูเล่นด่านเจ็ดดาวกูชนะคาทีอ่ะ
ทุกคนครับตอนนี้
ปิง
ตอนนี้ปิงครับก็
เอาลงไหนดิ
อืมลองลงไลฟ์ดูดิ
ยิงลงไลฟ์แล้วเน็ตเน็ตดีอ่ะ งง
หวัดดีครับฟู่
สวัสดีครับฟู่สวัสดีครับ เฮ้ยทุกคน ก่อนก่อนหน้านี้ผมยังเน็ตดีอยู่เลย
ลองลงไลฟ์ดูดิ
สักแป๊บอะตอนปิดไลฟ์อะเน็ตดีแล้วอะ
อืม
ไลฟ์อีกทีเฮ้ย ping ไอ้งง งงจัด เน็ตโอ้เน็ตเน็ตไม่เป็นใจอะ
ลองลงไลฟ์ดูดิ
หรือว่ามันอยากให้พักเปล่า
อืมมันน่าจะอยากให้พักแหละ
จริงมันอยากให้พักนะ
ทำงานหนัก
จริงมันบอกว่าเอ้ยไอ้นี่มันเล่นเล่นแต่เกมมันมันไม่ทำอะไรแล้ว พักบ้าง เนี่ย หมุนอีกแล้วเนี่ย
พักแล้วปิดมาตอนสามโมง
ผมว่าจริงมันไม่อยากให้เล่นเนี่ย ปิงตลอดเลย
มันบิดแล้วมันบิดแล้ว
เออ มันอยากให้ทำคลิปหรือเปล่า
ปิดมาตอนบ่ายอะ
มันอยากให้ทำคลิปเปล่าผมว่า ไอ้ตัวใหม่สิบสามตัวเนี่ยผมจะไปทำคลิปสอนหาของอัพอยู่
ลองลองบิดดูดิลองลองปิด stream ก่อนแล้วค่อย ปิดปุ๊บ เน็ตดีปั๊บเชียว
ก็ก็บอกอีกทีนึงมาตอนบ่าย
ฟรีไม่รออะไรคือฟรีไม่รอครับ
อะไรนะบิดบิดอะไร บิดมันไม่ดี
จริงเน็ตไม่ดีเฮ้ยเน็ตมาละเน็ตมาละ อือหือ
ในหอผมสุ่มได้ยามีแล้วมันอีโวให้ด้วย
อืม เน็ตดีมาก คนเราเน็ตไม่ดีนะครับ ทุกคนอย่าลืมมาแบกผมด้วยนะผมจะอยู่เฉยๆรอ
อยู่เฉยๆรออยู่อะ
รับไปนะครับชื่ออะไรครับ บอกชื่อมาด้วยนะครับอยากถ้าใคร add มาบอกชื่อด้วยนะครับ ในหอสุ่มได้ยามิแล้วอีโวให้ด้วยอุ้ย ดีมากเลยสุ่มได้ยามิ หอ
ก็บอกดิขอดีแล้วอย่าเลยเลยไปไปดูอะ
ในหอผมยังไม่ได้ลองเล่นเลยเดี๋ยวว่าเราเล่นอยู่นะครับ ทุกคนทำไมมอนไม่ยอมเดินเลยครับมอนมันมันค้างๆอ่ะ เกมนี้อาจจะช่วยอะไรไม่ไม่ได้เยอะนะครับ
The fuck?
แก้สอบไปแก้สอบที่ไหนล่ะครับไม่ไม่รู้เหมือนกันครับ มาคิโลอน อ่าผมเล่นดีแล้วก่อนส่งมันมาแล้ว เดี๋ยววางก่อน
หอมันจะ wave ที่ห้า wave จะเพิ่ม wave ทุกชั้น
โอเคครับ เดี๋ยวลองเล่นดูผมอยากเล่นมากไอ้อะไรนะ ระวางโซโลทำไมมันไม่ใช่ตัวฟาร์มเงินมันหลุดแล้วเนี่ย แล้วหลุดผมจะวางตัวละครได้ไหมเนี่ย ผมไม่ได้ผมไม่รู้ว่ามันจะหลุดไหมว่ามันกำลังเดินไป แต่ผมคิดว่าน่าจะไม่หลุดหรอก ตัวละครผมเก่ง วางตัวเงินก่อน
โอ้ย
อะไรวะท้อเหรอ
มันหลุดทุกคนมันหลุด มันหลุดแล้วมันหลุดแล้ว โอ้น้อง
ท้ายนั่นน่ะ
ตังผมมีเป็นเป็นหมื่นเลยตอนนี้ อ๋ออาผิดนั่นมันตัวเงิน
ได้แต่การแดงดิ
ไม่เอาไม่ไหว
พี่พักก่อนเถอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เออนั่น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 คนดู
นั่น
ผมผมว่าจริง
คนดูเข้าใจคนดูเข้าใจแล้ว
จริงเน็ตมันล่มอ่ะทุกคน
ใช่
เน็ตมันล่มอ่ะเน็ตมันล่ม
ว้าวเน็ตดีมาก
จริงทุกคน ทุกคนจบจบรอบเดียวนะเรานี้ เรานี้รอบเดียวพอนะเดี๋ยวผมจะไปแล้วนอน ผมว่า
อีกทีแล้วก็เช็คก่อนอีกทีป่ะ
ผมว่าเน็ตผมว่าเน็ตไม่ดีจริงๆทุกคน เออผมว่าเน็ตไม่ดีจริงๆรอบเนี้ยเออแต่ไม่เจอกันพรุ่งนี้นะทุกคนเจอกันพรุ่งนี้นะ ไม่แน่ตอนเย็นเผื่อเน็ตดีผมก็อาจจะกลับมาก็ได้นะ
ไม่ไหวอย่าฝืน
จริง ผมว่า
เน็ตยี่สิบบูทหรอ
เดี๋ยวกูต้องทำยังไงวะ
เน็ตยี่สิบบาทใครบอกเนี่ยฮะ
นี่กู วี พี หกเลยเหรอ
เน็ตดีมาก
เชี่ยกูต้องเติมแล้ว เราจะได้กลับมา
เน็ตยี่สิบบาทเนาะ ไม่ใช่ครับ ทุกคนรอบนี้ผมไปนะไม่ไม่ไหวจริงๆอ่ะ
อุ้ยบุย
อืม ผมว่า ไว้เน็ตดีจริงๆผมค่อยมาเล่นดีกว่าเพราะอย่างเงี้ยมันไม่ไหวหรอกดูดิ ปิงปิงนะครับ
พี่อย่าพูดคำว่าบออาทอ
บอกอากอคืออะไรครับ
บาท
บอกอากอคืออะไรอ่ะ
บากอเก
บาทเหรอ
เดี๋ยวบิน
พี่อย่าพูดว่าบาทอะไรอ่ะมันคือ
TikTok ไม่ชอบไง
ใช่เหรอ
เออ TikTok ไม่ชอบ
โอ้ดีโดนแบนแล้วเนี่ย
ต่อตอนต่อตอนไม่ชอบในไลฟ์สองสองเรื่องที่พูด
เราต้องเปลี่ยน
แก้สอบถึงไหนละครับพี่
เราเปลี่ยนคำไง
ถึงไหนแล้วครับพี่แก้หมดแล้วครับแก้หมดแล้วครับ
กูไม่เชื่อ
ต่อตอนไม่ ต่อตอนไม่ชอบไง เปลี่ยนเป็นบูแทนอ่ะ
<laughs> ใช้เมื่อวานหมดแล้ววันนี้เออ ผมใช้เน็ตเมื่อวานไปไปหมดแล้วใช่ไหมวันนี้ก็เลยหมดอ่ะโอ้โหจบอ่ะจบแล้ว
จริงเหรอพูดยูทูบบ้านเลยบ้านแดงอ่ะ
อืม
เราพูดยูทูบตรง
ระวังระวังโอเคครับ จะลองไว้
เราพูดยูทูบไปตรงๆเลย
ผม ตรงๆเลยไม่อ้อมไม่อ้อมค้อม
เออ ไม่อ้อมเหรอ
ไม่อ้อมค้อม
ไม่ไม่กลัว TikTok เหรอ
เดี๋ยว
ระวัง
เปลี่ยนเป็นบูดใช่ไหม
ระวังโดนระวังโดนไอ้ฟ้องนะเว้ยฟ้องร้อง
เปลี่ยนเป็นบู
โอ้โหหลุดฟ้องร้องด้วย
เออ
TikTok ไม่ชอบ
แล้วคนผมเล่นรอบเดียวรอบนี้รอบเดียวนะจะไปละนอน
ขนาดแค่พูดชื่อขนส่งยังโดนฟ้องอ่ะ
ตายแล้ว
ต่อต่อบ้านแดงบ้านป้า
ตอนนี้หมุนหมดเลยนะคนไม่ไหวแล้วโอ้ยแต่ ปิงสองร้อยเองนะ แต่ปิงสองร้อยนะแต่
แดงเลย
แต่ไลฟ์มันหมุนนะนอนผมผมยอมปิดไลฟ์ดีกว่าไว้เจอกันพรุ่งนี้ดีกว่าเฮ้ย
พรุ่งนี้เออบิดละอยู่ดีๆก็บิดไปวันพรุ่งนี้เฉย
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรวะนะ
รอเน็ตดีก่อน
หกคนเลยเหรอ
ไลฟ์เน่า
จริง
ไม้มึง
ไหลเน่า
คิดว่ามึงได้เท่าไหร่วะ
ไหลเน่า
ไม่อ่านคืนนี้ไม่อ่าน คืนนี้ไม่อ่านสักวัน
วันนี้ไม่อ่าน
พี่ชื่ออะไรหรอ
ได้ได้สิบห้า
ไม่อ่านได้สิบห้า
ไม่ ไม่ไม่ผ่าน
นอนไปเจอไหลหน้านอนผมไม่ไหวแล้ว
ใครใครไม่อ่านแล้วจะผ่านบ้าง
ลองปิดเราเตอร์เน็ตดูใหม่ครับ
ได้ปะ ได้เก้าจุดห้า
ลองปิดไลเตอร์ ปิดเน็ตใหม่ดูเหรอ
ชีวะ โบ
ได้ครับเดี๋ยวผมลองปิดดูนะ
เออของแม่กูหวังว่าจะผ่านไอ้เหี้ย
พี่ชื่ออะไรครับ ชื่อศูนย์เอ็กดีครับชื่อศูนย์
ห้องกู
ไม่ไม่ผ่านโอเม่เหรอ
เอ็กดี
ห้องกูขนาดได้ ได้แนวข้อสอบกูพวกกูยังไม่ผ่าน
ชื่อศูนย์เอ็กดีครับ
ไม่ผ่านเลยไม่ใครอ่านคนเดียวน้อง
ไม่มีอ๋อมีคนเดียว เอ้อไม่ผ่านหรือเปล่า
สิบสี่ไง มีโย
อีส้ม
เออ
อีส้มผ่านคนเดียว คะแนนเป๊ะๆด้วยนะ
มันทนมานานแล้ว
วันนี้ไม่อ่านเลย ได้อ่านปะ
พวกกูไม่อ่านสักคนอะ
ไม่อ่านเลย วันนี้ไม่อ่านวันนี้ใจแตก
รุ่นนี้เล่นเกม
อยากเล่นด้วย
ไม่อ่านเขาว่า
อย่าเล่นด้วยไว้ไว้เจอกันวัน
ไม่ได้เขาไม่ได้อ่านไม่อ่าน
ไว้เจอกันวันอื่นนะครับ
ตอบเกมอย่างเดียว
วันวันนี้เน็ตไม่ดีครับวันนี้เน็ตวันนี้วันนี้เน็ตไม่ดีครับ
บังคับนี่ไม่ทำไม่อ่านเลย
มัน
เล่นแต่เกม
ใคร ไม่ถึงใคร ไม่ถึงใครเอามาถึงตัวเองอ๋อไม่ไม่ใช่กู
เออ
โอเคโอเค ใครอยากเล่นด้วยไว้เจอวันอื่นนะทุกคนอืม เดี๋ยวเย็นๆอ่ะถ้าเน็ตดีผมเดี๋ยวมาไลฟ์ไลฟ์ต่อนะทุกคนดูดิตอนนั้นยังหมุนอยู่เลยทุกคน
เล่นตอบต่อ
วันนี้เน็ตเป็นไรไม่รู้ โทรศัพท์ก็หมุนเนี่ย แต่คอม คอมทรงคอมมีทรงอยู่แต่มือถือไม่ไหวแล้ว แต่ก็น่าจะไปไปด้วยกันอีกไม่นานนะ คอมเนี่ย
แก้วอ่ะ
พี่อ่ะไม่มีพี่อ่ะ
งั้นเล่น
ลงไลน์เล่นเล่นต่อผม บิดบิดบิดไม่ไม่
ร้อน
<laughs> ไม่ได้บิดครับบิดแน่ร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้
อะไรคือไม่มีพี่
ไม่ได้บิด
พี่สาวอะหรือพี่ละ
เฮ้ย
พี่สาว
จ้าพี่สาว
เขารอน่าจะแบบสบายใจ
คือยังไงครับไม่ไม่เข้าใจครับ
ลงไลน์แล้วเล่นต่อห้าห้า
งั้น งั้นเล่น iPad ผมไม่มี iPad ผมมีแต่คอมกับโทรศัพท์ครับ
บอกให้มันเล่นในโทรศัพท์
เนี่ยผมยังหมุนไม่หยุดเลย เอาจริงนะผมผมไม่ชอบแบบเวลามันหมุนอะเวลาแบบมันมันขัดใจ ยิ่งยิ่งเราเป็นคนดูอะเราอยากดูแบบ
นี่นี่หาข้ออ้างลงไลฟ์
เราอยากดูแบบเขาขัดไหมไม่ได้หาเขาอ้างมันหมุนจริงอะดูดิอะ
หาข้ออ้างลง
มันหมุนจริงอะไม่มึงอยากดูไหมไลฟ์มันหมุนอะ
แต่กูเข้าเกมได้ปกตินะ
ไม่ก็ เน็ตมึงดีไงเน็ตกูไม่ดีไง
มันกูก็เน็ตบ้านมึงอะ
ไม่ ไล่ดูเน็ต
ไลฟ์สองอันดุลเนี่ยไง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เกี่ยว เจ้าของช่องหา
งั้นผมไปละนะ
หาข้องลงไลฟ์แล้ว
โอเคครับโอเคครับไปก่อนเลยครับเดี๋ยวช่วงบ่ายๆลองลองมาดูใหม่นะเผื่อผมไลฟ์อยู่
บ่ายสองค่อยมา
อืมไม่ไม่ใช่ช่วงช่วงบ่ายๆนะครับลองดูนะครับ
บ่ายบ่ายบ่ายอีกวันนะ
ถ้า ถ้าไม่เห็นผมไลฟ์ก็ งั้นแหละครับคือเน็ตยังไม่มาคือเน็ตยังไม่มามันมาแล้วแหละแต่มันมาไม่สุด
ไม่ใช่เด็กไม่มา
มันกักสเปคนะครับ อืม ดูดิอ่ะผมดูมอนในครั้งเป็นเป็นนาทีแล้วอ่ะ
TikTok มันมีอะไรแล้ววะ ดูช่อง TikTok อะไรเนี่ย
กูดูแป๊บดิ
เฮ้ยมาแล้วเอาตุ๊บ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  โอ้โรบินเดินทางอย่างนี้เหรอวะ
เดี๋ยวนี้ไงแบบใหม่แล้วไง
ใช่เหรอ
ใหม่ ที่ไม่ตามอัปเดตแล้ว
ไม่เป็นไรวันนี้ได้คอกโคดายแล้วสองตัวก็ถือว่าดี
เป็นการ
ต่อไหมฟาร์มเหรียญ
ฟาร์มไม่ได้เด็ดขาด
เฮ้ยเฮ้ยมันเดินเองล่ะโอเคมาแล้ว ปิงหกหมื่น
วันนี้กูมาบ้านมึง
ที่ไม่จ่ายเน็ตครับมันเลยตัดโอ้โห ผมจ่ายแล้วยี่สิบบาท จ่ายไว้ก่อนยี่สิบ
มันจับ
ที่ใช่ใช่ ที่เหลือค่อยจ่าย
ไม่กี่เว็บเนี่ยแต่
ยี่สิบเอ็ดเว็บ
เมื่อไหร่จะจบวันยี่สิบเอ็ด
ตอนแรกอะไม่นานหรอกอันดูอย่างนี้มันดูแบบนานเฉยๆมันแบบตึ๊บ
เพราะว่า
มันทำให้สมาธิสั้น มันฝึกสมาธิเลย
สองทางเหรอ
สาม
ทำไมเอฟ
สามทาง
เค ไม่ได้เหรอ
ได้
เอฟ เค ไง
นี่ไงอยู่ตรงกลางไงวางหนึ่งสองสาม
แล้วต้องแล้วต้องมีออตาไหม
ไม่ต้องมีถ้ามีโอสตาร์วางไม่ได้ มีโอสตาร์แพ้
แต่คีโร่มึงมีออสตาร์นะ
มันไม่เล่นโซโล่ไง
แล้วก็หาออตาสามตัวแล้วก็วางแต่ละทางดิ
เออ
ไม่ท่ามันสุ่มด้วยไง
เอามึงก็เอาตัวชนะธาตุไปไปเดี๋ยว
มาแล้วหรอ
ยังครับยังครับมา test เฉยๆครับ test test เฉยๆว่ายังโอเคไหมถ้าโอเคก็จะไลฟ์ต่อถ้าไม่โอเคก็ก็จะปิดยาวๆครับ เปลี่ยนเครื่องเป็นใหม่ยังครับเผื่อมันเป็นตัวกับตัวเกม ผมว่าไม่ได้เกี่ยวกับตัวเกมนะครับเพราะ ถ้ามือถือผมเป็นอ่ะนั่นมันอยู่ที่เน็ตแหละถ้ามือถือผมเป็นอ่ะ
เต็มร้อยหรือศูนย์แล้ว
ต่อเถอะพี่ลงไลฟ์ใครต่อบ้าง
ตกได้ใครมา
ผมไม่ไหวแล้ว มันจะระเบิดแล้ว
ดีครับสุดหล่อ
ดี ดีครับสวัสดีครับ เนี่ยดูอย่างเงี้ยอ่ะ เนี่ยก็
มันมาแค่วันเดียวใช่ไหมพี่ซัมเมอร์
ใช่ครับซัมเมอร์วันมาวันเดียวครับ
กระตุกอยู่
นนท์ ผมไปก่อนนะนนท์เดี๋ยวช่วงบ่าย ช่วงบ่ายเดี๋ยวไว้เจอกันนะทุกคน
เจอกันมาเยอะ
ช่วงบ่ายไว้เจอกัน ผมขอแบบ ไปดูอย่างอื่นก่อนมันเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยดีจริงว่ะ เออว่ะ เออดีจริงว่ะ
กินอะไรยัง
ยัง
ไม้ไม้สมให้ทรงจริง
กระตุกอยู่ทุกคนหายกระตุกยังครับ หรือว่า โอเคยังมันดีหรือยังครับ มันดีหรือยังอ่ะ มันดีหรือยังครับ ถ้าไม่ดีผมจะปิดแล้ว เพราะว่า มันกระตุกไงเห็นไหม ถึงอย่างแนะนำเลยว่านำมาให้ปิดไลฟ์นี่นี่ แล้วทุกคนไปเจอใหม่นน
หายแล้ว
ไปเจอใหม่นะทุกคนเดี๋ยว รอสักพักก่อนนะครับผมขอให้ไอ้เน็ตมันปรับปรุงก่อนนะครับมันอาจจะซ่อมอยู่แล้วทุกคนไปเจอใหม่ ถือว่ามา test เฉยๆหายแล้ว
มาตอนไหนพี่
เต้ยมีหนูอ่ะเต้ย
ประมาณช่วงบ่ายๆครับ ช่วงบ่ายๆครับ
เต้ยมีหนูอะ